เจ้าสบายดีพี่น้อง มาพอกันนี่แหละพี่น้องกับสองคนมานอก ในบรรยากาศยามเช้าๆมื้อนี้ อากาศก็หนาวเย็น มานั่งผิงไฟ แต่เช้าพี่น้อง คืออยากกินข้าว อยู่ไร่อยู่สวนบ่มีอาหาร ก็เลย เอาข้าวเหนียวอ่อนๆพี่น้องปั้นหนึ่ง มาเฮ็ดมาโรยเกลือ กะเกียมสิเฮ็ดข้าวจี่ จี่ข้าวกินพี่น้อง ก็มี น้ำมันหมูน้ำมันหมูบ้านเฮาเนาะ สกัดออกสกัดออกจาก หมูข้างในเนาะน้ำมันเลย แล้วก็มีไข่ไข่ไก่บ้านเฮา ตีไข่ก่อนคนไข่มันแตกก่อนเนาะพี่น้องกะเกียมขั้นตอน ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บก็ลุ้นนำกันพี่น้อง อันนี้มัน ลองลองเบิ่ง ตั้งคนบ้านนอก สิพาพี่พาน้อง จี้ข้าวในบรรยากาศยามเช้าๆ เตากะเกียมไว้แล้วพี่น้อง ก็สิเอาข้าวจี้ใส่ เอาข้าวใส่ จี้ จี้ข้าว ไฟพอดี พอดี อ่อนๆคันไฟแห้งมันสิไหม้ ให้มันแหมซะก่อนเนาะ จากนั้นเราจึงสิ เอาไข่ทา แล้วก็เอาน้ำมันหมูทาใส่นำกัน รับรองว่าแซ่บพี่น้องสูตรนี่ มันแหมก่อน ไฟเบาๆไป ไฟอ่อนๆต้องใส่เวลาในพี่น้องรอถ่า บรรยากาศอยู่ว่าอยู่สวน พี่น้องอยู่สวนมื้อนี้ก็ได้อยู่สวนคือเก่า บ่มีอาหารมื้อนี้ยามมื้อเช้า จีข้าวจีกิน มันแหมแน่แล้วก็เอา ไข่ใส่พี่น้อง ปลาไข่ ไข่ใส่ หลังจากไข่ใส่แล้วก็ บัดสุดท้ายยังใส่น้ำมันหมู น้ำมันหมู บ้านเฮาเลย บ่ได้ใส่น้ำมันพืชพี่น้อง ใส่น้ำมันหมูแท้ แบบต้นตำรับบ้านเฮา สมัยก่อนเพิ่นก็ใส่น้ำมันหมูนี่แหละ ปีนเบิ่งข้างนี่ก่อน ใส่มือเลยพี่น้องใส่แบบ ธรรมชาติโลด แล้วก็ทา ข้าวจี่ปั้นหนึ่ง ก็ใส่ ไข่หนึ่งหน่วย สูตรของทางคนบ้านนอก ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บก็ลุ้นนำกันพี่น้อง ลองเบิ่ง ใส่ไข่แล้ว เราก็จังสิมาใส่น้ำมันหมูนำหลัง หลังจากทาไข่แล้วพี่น้อง หน้าตาสิประมาณนี้พี่น้องเหลืองเต็ม เฮาก็สิ หลังจาก ทาไข่แล้วก็สิเหลืองเต็มนี่พี่น้องหน้าตาเป็นตาแซ่บ ก็สิ มาทาน้ำมันหมูบาดนี้ น้ำมันหมูใส่ ลุ้นนำกัน ใส่ทาด้วยน้ำมันหมู เพื่อให้มันมี รสชาติความมัน เพิ่มความมันเข้มข้นขึ้นอีกพี่น้อง แต่ก่อน พ่อแม่เพิ่นพาจี่ข้าวก็ บ่ได้ใส่ไข่ดอกพี่น้องใส่แต่น้ำมันหมูนี่ก็ ถือว่าสุดยอดแล้ว ภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮา คนบ้านนอกเฮา นิยมกินข้าวจี่แบบ แบบพื้นบ้านเฮาสมัยก่อน แต่มา ตกนำมาในสมัยนี้ก็ไข่มีหลายก็เลย ได้ใส่ไข่เพิ่ม รสชาติเพิ่มความเข้มข้น เพิ่มความมันความแซ่บขึ้น ก็สิ มา ปิ้น ข้างนี้ขึ้นก่อน โอ้พี่น้องเป็นตาแซ่บคัก ทาข้างนี้ก่อน มันเพิ่มรสชาติความมันขึ้นอีกก่อน โอเคพี่น้องคักละบาดเนี่ย เอา เอาไปกินกันเลย ว่ามันสิแซ่บส่ำใด เรียบร้อยพี่น้องพร้อมเสิร์ฟมาลองเบิ่งนำกัน เป็นตาแซ่บคักเริ่มเติมเลยพี่น้อง เอาคำชี้ใหญ่ๆเบิ่ง อืม คักหลายพี่น้อง ทั้งมัน มีรสชาติไข่ แล้วก็น้ำมันหมู แซ่บยากถูกคนบ้านนอกเนาะ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ สำหรับคนบ้านนอกเฮ็ด เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง ถือว่าแซ่บ สุดยอด อยู่ให้อยู่สวนเนาะ กินน้ำกินไข่ไปพร้อม เข้าท่าพี่น้องเข้าท่า สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากจำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสองคนมานอกกับบ่มีหยังมีแต่ปั่นข้าวจี้และฝากพี่ ฝากน้อง บรรดา เอฟ ซี เฮา บ่ว่าสิเป็นลาว หรืออยู่ไทย ทั้งต่างประเทศพร้อมพี่น้อง ก็จะมีข้าวจี้ มาฝากมาต้อนสำหรับคลิปนี้พี่น้อง